สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง MooHouse Channel นะครับผมตอนนี้เราก็ ต้องมีอะไรเปิด ช่องแบบเป็นตัวตนของเราไหม
ไม่ต้องเลยเรา
สวัสดีครับผมเรา MooHouse Channel ครับ พี่เวทบ้านดำ
คืออะไร คืออะไรครับ
เอาวันนี้นะครับผมเรากำลังจะไปถ่าย cover เอ็ม วี นะครับอยู่ที่ ร้าน
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟร้านหนึ่งนี่แหละอยู่ในอำเภอกันทรมครับผมตอนนี้เราก็มากันด้วยหลายชีวิตด้วยกันมีทั้งในห้างเรานะครับตากล้องคอนบอยแล้วก็ตากล้อง ในห้างแล้วแล้วในห้างเราอยู่ไหนเอ่ย นี่ขับรถอยู่ คนนี้นางเอกเรานางเอกเราอยู่กำลังไลฟ์สดอยู่กำลังเล่น
นะคะหนูเป็นตัวร้ายค่ะ
กล้องไหนทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ ขวัญไทยนะคะเป็นได้แค่นางเอก เอ็ม วี แต่นางเอกตัวจริงเป็นไม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เรานั่งรถตู้มาครับแต่ก่อนก็รถกระบะอันนี้อัปเกรดนิดนึง เดี๋ยวจะเป็นไงแล้วก็รอติดตามชมตอนที่ถึงที่หมายแล้วกันครับอัพเจอกัน ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมเห็นไหมร้านร้านนี้สวยมากเลยโอ้จากครั้งที่แล้วนี่เขามาทำเพิ่มเลยเนี่ย
โอ้ มันสวยไม่ไหวอะค่ะ
โอ้คนเยอะด้วย
เห็นมากเลยแต่
อ่า
คุณน้อยคุณ
โอ้โหมันขย่องหักนิดนึงครับโครงเคงนิดนึงโอ้โย โพสต์ขย่องหัก
ขยองหัก
เราเตรียมตัวลงก็อย่าลืมช่วงนี้โควิดระบาดก็อย่าลืมใส่แมสกันนะครับผม
ทำไมถูกจังระบาด
เฮ้ย
เย่โควิดโรคระบาด
สวัสดีครับวันนี้ อี พี ที่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับครบ อี พี ร้อยเป็นวันนี้วันแรกและฉลองการอยู่ด้วยกันสามคนนะครับเพราะว่าทุก อี พี แต่ละ อี พี จะไม่ครบเลยครับจะขาดคนใดคนหนึ่งครับ อี พี นี้ครบสามคนครับโอ้โหวันนี้เรามาที่ไหนกันครับพี่อัน
คาเฟ่นา
อ่ะ
นะครับ
ที่ไหน
นี่นี่อ่านเลยครับนี่อีหลาคำแพงครับผมคาเฟ่นาอีหลาคำแพง
อีหลาคำแพง
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
น่าจะมาเอาบรรยากาศเฉยๆครับ
ฮะฮะฮะ เอาบรรยากาศบรรยากาศเฉยๆใช่เหรอ
ใช่มากินกาแฟบรรยากาศเฉยๆ
อ๋อ
เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหน เพราะว่าอะไรครับ
ช่วงนี้โควิดครับ
ไม่ใช่ครับไม่มีตังค์ครับผม โอเคนะครับ ก็เพราะว่าไม่มีตังค์ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เงินเดือนเพิ่งออก
ช่วงนี้
ไม่นี่ไม่ใช่แล้ว
เหนื่อยแล้ว
ก็ช่วงนี้ก็เงินออกครับก็เลยพากันออกมาข้างนอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกไม่ได้ออกมาบรรยากาศไม่ได้อะไรเรามาถ่ายอ่าลิปซิงค์ของน้องปูเป้ครับข้างใน
ชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรยังอุบไว้ก่อนครับ
เอออุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
อุบไม่ใช่อะไรครับไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อ
อุบไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่บอกตอนนี้
ไม่รู้
เราค่อยไปเซอร์ไพรส์ตอนที่เราเจอน้องดีกว่า
โอเค
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วเราพยายามพูดให้เบาสุดนะครับเพราะข้างในร้านคนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ก็เราได้เจอนักร้องตัวจริงจริงๆครับน้องก็ได้มาแล้วครับมาครับ สวัสดีค่ะแนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อน้องปูเป้ค่ะอ๋อไม่ใช่
น้องจะเดินน้องจะเดินน้องจะเดินไปดูกันไปดูกัน
สวัสดีค่ะ <laughs> ปูเป้ขวัญหทัยนะคะ โสดค่ะ
มันมันบ่เกี่ยวหยังเลย
<laughs> เดี๋ยว
มันบ่เลย อีหลี
เอ่อวันนี้เรามาถ่าย cover เอ็ม วี นะคะ
ไม่ไม่ถือดีลูกถือดีเออ
เรามาถ่าย cover เอ็ม วี นะคะวันนี้
เพลงอะไรครับ
ของของปูเป้นะคะ เพลงฮักกันหลายๆค่ะ
เรามีความรู้สึกไงครับที่มามาสายตอนนี้
อะไรนะคะ มาสายนี้
มาช้า
มามาฉายเมื่อเช้า <laughs> เดี๋ยว
ช้าช้าช้า
มาฉาย
มาช้า
<laughs> มาเช้าเมื่อเช้าหนูฝันว่าหนูได้ฉีดวัคซีนหนูก็เลยตื่นสาย
อ่านี่เป็นข้ออ้างครับก่อนจะเริ่มถ่ายจากอากาศข้างนอก
อืม ก็ตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายดีค่ะ
หมายถึงข้างนอกนะ
หมายถึงข้างในนะคะ แต่ข้างนอกก็คือนรกดีๆนี่เองค่ะ
ฝากฝากติดตามหน่อย
ฝากติดตามหมู่เฮา Channel นะคะ เพจ Facebook นะคะ ปูเป้ขวัญหทัย แล้วก็ Facebook ส่วนตัวขวัญหทัยจันทพันธ์เป็นภาษาอังกฤษ
สุดยอดแล้วมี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 ซิงเกิลตัวเองไหมครับมีซิงเกิลตัวเองไหมี
ม เพลงนึงค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ถิ่มเองค่ะ
อ่าเอาเอาท่อนท่อนฮุกหน่อย
ร้องว่าไงวะ พี่เพลงหนูร้องว่าอะไรนะ พี่เพลงหนูร้องว่า
เอาให้เพลงตัวเองเพลงตัวเอง
พี่เพลงเพลงหนูร้องอะไรนะ
น้องสิไปแล้วเด้อ
เออ น้องสิไปแล้วเด้อ
อืม ขอขออีกท่อนหนึ่งเอาท่อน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 ที่สามวรรคสอง
อุ้ยพี่อาร์ตหนูยังจำไม่ได้
ว้าวจนน้ำตาไหลครับ
เอาเป็นว่าฝากติดตามรายการหมู่เฮาด้วยนะคะ อี พี ที่
หนึ่งร้อยครับผม
หนึ่งร้อยนะคะ สุดยอดนะคะ
ขอไปเลื่อนดู
โอเคค่ะ
น้ำได้แล้วมาเอาน้ำ
เรากินอะไรเราเดินต่อไป โอเคครับผม
ใช่ไหมครับลองลองมาดูอ่าแมลงที่กำลังตอมดอกไม้อยู่ตรงนั้นครับผมแมลงที่ตอมดอกไม้เนี่ยใช่ไหมครับไอ้แมลงพวกนี้ไม่ใช่ตัวเมีย
อ๋อทำไมครับ
มันแมงแมงผู้
เฮ้ยเราไปดูโลฝั่งนั้น
ไป โอเคไปดูโลดีกว่าไป
มันจะได้เสร็จ
โคตรเท่เลย
อ้าวโดนแล้วกู
โนเนียแล้วโนเนียแล้วทุกคนนะพร้อมนะ โมดูซื่อนี่เร็วเร็วแดดร้อนแดดร้อนนะฮะรีบถ่ายนะครับรีบเข้าร่มนะเปิดเพลงครับเปิดเพลงเราไม่ร้อนหรอกตากล้องอะร้อนกับนักแสดง
โธ่คนหลายใจมามีมามี
อาถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้วนี่
ครับ อีกประมาณสี่สิบโลก็อุบลแล้วฮะตรงนี้ตอนนี้เราอยู่แถวกันทรม
ไม่งานถ่ายถึงไหนแล้วครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้จะเป็นลมแล้วครับแดดร้อนชิบหายเลยเหี้ย
อย่าเถียงกัน
ยังไงเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในกองถ่ายทำ เอ็ม วี ซิปซิงเพลงผู้สาวสัวผู้ชายดีนะครับผมของปูเป้
ของน้องปูเป้
นะครับดูดูดูน้องเต้นดู
สงสารน้องอ่ะ
พี่ก็ดูตัวเองมันทำแล้วมันตลกอ่ะ
ทำไมดิ
ก็กิจกรรมวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ทั้งหมดเป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมก็กิจกรรมวันหนึ่งที่เราถ่ายวันนี้ก็ แดดร้อนพอสมควรอันนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเรากำลังจะเดินทางกลับก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผม
ก็เยอะไปแล้วผมว่าตัดก็ออกแล้วนะครับ
ก็
อ่าก็โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่ยังนี่
ไปเหรอเฮ้ยถือว่าส่งเสริม
มาเบิ้ง